ครูบามีความคิดเห็นยังไงกับการพกวัตถุมงคลครับ อย่างผมเนี่ยห้อยพระเครื่องครูบาเต็มตัวเลยครับ
ก็การพกวัตถุมงคลก็ดีกว่าพกวัตถุอัปมงคลนะโยมนะ อย่างน้อยก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ หรือว่าธรรมานุสติ หรือสังฆานุสติ อย่างการห้อยพุทธรูปก็ถือว่าเป็นพุทธานุสติ อย่างการห้อยพระสงฆ์ก็การระลึกถึงสังฆานุสติ อย่างน้อยบางคนห้อยแล้วก็คิดถึงธรรมที่หลวงพ่อองค์นั้นๆได้สอนได้สั่งก็เป็นธรรมานุสติ แล้วก็เป็นการรำลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ แล้วก็ได้มีสติไม่ทำชั่ว ทำแต่ความดี สร้างแต่บุญสร้างกุศล แล้วก็เวลาจะทำอะไรไม่ดีก็อย่างน้อยก็คิดถึงคำที่ครูบาอาจารย์สอน อย่างนี้ก็เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจในทางดีนะโยมนะ ก็ไม่ได้ผิดอะไร ครูบาก็ถือว่าเป็นสิ่งเป็นมงคลสำหรับคนที่มีจิตแข็ง จิตแข็ง หรือว่าคนที่ปฏิบัติธรรม ธรรมย่อมรักษาคุ้มครองผู้ปฏิบัติธรรม แต่ว่าคนที่ยังไม่มีจิตแข็ง บางทีก็ต้องมีสิ่งที่ยึด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในทัชชคสูตร บอกว่าเวลาพระอินทร์ออกรบ เทวดาทั้งหลายจะมองธงรบของพระอินทร์เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าพระภิกษุ สามเณร อุบาสก อุบาสิกา ก็ต้องยึดเอาพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึก อย่างน้อยมันอาจจะเป็นวัตถุ แต่ว่าวัตถุนั้นมันมีคุณค่าทางจิตใจให้เราได้ยึด ได้เกาะ ได้เหนี่ยวไว้ เพื่อไม่ให้หลงไปทำในสิ่งที่ไม่ดี อย่างนี้เป็นต้นนะโยมนะ
ครับ